สวัสดีครับ วันนี้พบกับ อี พี ที่สามนะครับ ในตอนที่มีชื่อว่าลูกขลุ่ยที่ควรฝึกนะครับ วันนี้มาด้วยประโยคสั้นๆนะครับ สามารถที่จะนำไปฝึกนำไปซ้อมกันดูนะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์กับเพลงต่างๆ ที่เราชอบเป่าได้นะครับ วันนี้ผมมาด้วยกันสามประโยคเพลงนะครับ โดยจะเป็นโทนเสียงสูงนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับ อ่า ตัวแรกนะครับ เรซอนมี ให้เราเป็นเสียงสูงนะครับ ตัวแรกตีนิ้วนะครับ อย่าลืม คำว่าเสียงสูงเนี่ยให้เราพยายามใช้ลมที่อยู่ในกระพุ้งแก้มนะครับ แล้วก็พยายามบีบแก้มบีบปากให้มันเล็กนะครับ เสียงมันจะคมมันจะแน่น เห็นไหมครับ เสียงสูงเนี่ยพยายามอย่าพองแก้มนะครับ บีบแก้มเข้าไว้ ทำปากเล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ตัวแรก เรซอนมี ต่อไปนะครับ ประโยคที่สอง จะเพิ่มโน้ตเข้าไป เรซอนมีเรโด เรซอนมีเรโด นะครับ เสียงเรโดเนี่ยให้เราใช้โดล่างนะครับ เรซอนมีเรโด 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 นะครับ ให้เรามาค้างที่มีนะ อ่า เมื่อเราได้ทั้งสองประโยคแล้วนะครับ ประโยคที่สามเราจะเพิ่มเติมเข้าไปให้มันมีลูกเล่นมากขึ้น เรซอนมีเรโดเรมี อ่า เราจะเพิ่มเสียงเรมีเข้าไปอีกสองโน้ต เรซอนมีเรโดเรมี เรซอนมีเรโดเรมี ฟังช้าๆนะครับ นะฮะ ทีนี้เพิ่มความเร็วนะครับ ให้เสียงขาดนะครับ โอเค เมื่อเราได้แล้ว เรามาดูสัดส่วนของโน้ตกันนะครับ ผมจะเปิดเมทรอนอมไปด้วย ประโยคที่หนึ่ง one two three go ประโยคที่สองนะครับ one two three go ต่อไปครับประโยคที่สามนะครับ one two three go ลองนำไปฝึกกันดูนะครับ จาก สาม อี พี เนี่ย ถ้าทุกคนสามารถที่จะฝึกตามกันได้ และก็ลองนำไปใช้กับเพลงที่มีลูกเล่นคล้ายๆกัน มีทำนองนะครับ กระสวนทำนองที่คล้ายๆกัน ลองนำไปใส่ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เผื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ